สวัสดีครับผมวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับ KKN Studio นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วกับเกม Roblox เอ๊ะหรือ Roblox นั่นแหละถูกเลยเดี๋ยวนะลืมชื่อเกมจนได้ เอาง่ายๆมันชื่อว่า Roblox อะครับ อันนี้เราผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าในคอมผมอัดคลิปไม่ได้ อันนี้เป็นเกม Murder อะไรสักอย่างสองเนี่ยเลยครับ ใครที่ยังเพิ่งเคยดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ภาพผมอาจจะแหลกๆไม่นิดนึงนะครับ เยอะเลยแหละครับ ขออภัยด้วยหน้าที่นี้เลยนะครับ เอาแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมโอ้จะพูดอีกทำไมเนี่ยเราก็พูดไปแล้วนี่ โอ้ตอนนี้เราเจอของขวัญเลยครับ ใครที่เล่น Roblox ด้วย Speed Drifter ด้วยก็บอกผมมาได้นะครับ ผมชื่อ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้ว ไม่นะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ เอลมาตกปลาอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแปลกๆวะมันทำไมมันลื่นๆวะ รู้สึกมันลื่นๆแปลกๆไหมครับ อีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเล่น Speed Drifter แล้วนะครับ เอ้ามาแล้ว เริ่มเกมแล้วนะครับ เอ้ยตอนนี้ผมจะได้สุ่มว่าผมจะได้เป็นอะไร โอ้ Innocent นะครับ ผมได้เป็น Innocent ผมต้องหนี Murder นะครับ Murder จะเป็น คล้ายๆฆาตกร ใน Among Us นะครับ เขาจะตามไล่ฆ่าพวกเรานะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดมาให้ได้ แล้วเราก็จะชนะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาดูเวลากันตรงไหนอะ แต่ว่าถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ โอ้คนนี้เป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย เขาวิ่งหนีกันอะไรกันเหรอ ผมต้องหนีก่อนนะครับเผื่อจะมีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวผมจะตายเอานะครับ ผมต้องช่วยเพื่อนให้ได้ ไอ้นี่มันเป็นฆาตกรเพราะมันถือมีดมาแล้วผมจะมาทำไมเนี่ย ผมก็เจอแล้วครับ ถ้าผมอยากจะดูเพื่อนว่าเพื่อนเขาเล่นอะไรกันนะครับเล่นกันยังไงผมขอขึ้นไปบนนี้ก่อน อ่ะฮะ ผมก็มาตรงนี้ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ โอเคเรามาดูกัน เราไปดูฆาตกรกันนะครับ อ้อดูเหมือนว่าจะอยู่ว่าเหลือแค่2คนแล้วนะครับเนี่ย2คนสุดท้ายฆาตกรและ โอ้ ว้าวแมง55ว้าว ว้าว ว้าว เขาจะเจอหรือเปล่าเราจะชนะได้ไหม มาดูกันนะครับ ผมน่าจะอัพคลิปนี้ประมาณวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เอาใจช่วยทีม Innocent ทุกคนด้วย Innocent จงเจริญ Innocent แป๊บนึงนะครับ เออ ไม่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 โอ้ เนียนอะไรขนาดนั้น เอาละครับ ผมไปกลับไปที่เดิมดีกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นโหมด ไม่แน่ใจ มันไม่ใช่โหมดหรอกครับ มันเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีธีมอะไรแบบอย่างนี้นะครับ ก็จะแบบธีมแนวคริสต์มาสคริสต์มาสหน่อย โอ้หวัดดีอะเฮืออ้าวฆาตกรชนะนะครับ ผมแพ้ Defeat the Cup เรามารอเกมต่อไปกันเลย เกมต่อไปเราจะไปได้เป็นอะไรแล้วก็มาติดตามชมกันอ้าวเต้นสิโว้ยนะตื้อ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 เพลงอะไรวะ ตอนนี้ผมก็พูดเก่งหมดเลยมั้งนะครับ บ้านมันมีบ้านหนึ่งน่าจะใจน่าจะบัดดัดแปลงมาเป็นบ้านนี้แล้วมั้ง เฮ้ย เดี๋ยว อยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นหลังคาได้ป่าวะ โอ้ยได้ ขึ้นได้ ขึ้นได้นะครับ อ้าว เกมต่อไปมาแล้ว เราจะได้เป็น murder หรือว่าเราจะได้เป็น innocent อ้าวเราได้เป็นอะไรเนี่ย ผมไม่รู้จักอะครับ ช่วยด้วย อ๋อ ผมจะใช้ปืนได้นะครับ ถ้าเป็นตัวละครนี้ แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่ง murder หรือว่าฝั่งมนุษย์นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เนียนอยู่นะเนี่ย ผมทำเพราะพี่งง เอ้ย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน น่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ย คนเดิมอีกแล้ว ทำไมผมไม่ชนะสักครั้งเลย ทำไมผมต้องตายทุกครั้งเลย ไม่นะ ไม่นะ อยากจะรู้จังว่าไอซานตาคลอสซานต้านี่มัน อ๋อ มันคืออะไรวะ อะไรวะ คืออะไรวะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวไปเที่ยวกัน EP ต่อไปเดี๋ยวก็จะมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็แบบ พอดีว่าไอ้ที่มันตัดต่อเอาไว้อะคือมัน ก็หายไปอะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่มันหายไป ดูเหมือนว่าฆาตกรจะชนะอีกแล้วนะครับ เอาแล้วไงล่ะครับนาวแสดงว่าฆาตกรคนนี้นี่มันโหดจริงๆ โอ้ฉันตาย ไปแล้ว ว้าว มาดูกันนะครับ ว่าเกมต่อไปเราจะได้เป็นอะไร แต่ตอนนี้เกมยังไม่เริ่มนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ แบบ อะไรเนี่ย เราติดอะไรกันเนี่ย เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรน่าเล่นไหมเนี่ย ว้าว ว้าว มาแล้ว เกมต่อไปเราจะได้เป็น murder หรือเปล่านะครับ เกมนี้เราจะได้เป็นอะไร อีกแล้ว
ขายอยู่ไหม
ขอเงียบแป๊บหนึ่งนะ
เสร็จแล้วบอก
โอ้ยพี่แม่งกวน เอ้ย อ๋อ นึกว่าติด นึกว่าจะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ